คำสอนของหลวงพ่อชา หัวข้อ ผู้รู้สมมุติ ถ้าเราเป็นผู้รู้สมมุติอันนี้ เมื่อมันเจ็บไข้ ก็หาหยูกหายาให้มันกิน เมื่อมันร้อนก็อาบน้ำให้มัน เมื่อมันเย็นก็หาความอบอุ่นให้มัน เมื่อมันหิวก็หาข้าวให้มันกิน แต่ให้เรารู้ว่า ให้ข้าวมันกิน มันก็จะตายอยู่ แต่ในเวลานี้ยังไม่ถึงคราวจะตาย เหมือนถ้วยใบนี้ยังไม่แตก ก็รักษาถ้วยใบนี้ ให้มันเกิดประโยชน์เสียก่อน คำสอนของหลวงพ่อชา